สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์อนุศักดิ์ครับ รับบทเป็นโคนันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรจองตา รับบทเป็นจอนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสักยาลิการจาดาค่ะ รับบทเป็นวีรภาพครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์เจ้าของครับ รับบทเป็นต้อมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารพรใจโตค่ะ รับบทเป็นผู้พากย์ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุธาวรรณนหงษ์รับบทเป็นน้ำผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอังสลาลีแหลมนะรับบทเป็นลิลินค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาชิตามโนวงศ์ค่ะ รับบทเป็นครูแยมค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี เชิญรับชมและรับฟังณโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กกลุ่มหนึ่งเข้ามาทักครูว่า
คุณครูคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำผึ้งลิลิน
สวัสดี
สวัสดีค่ะครูคะไม่ใช่ค่ะ อ้าว เดี๋ยวให้ไปทำเวรได้แล้วค่ะ ครูคะเอาไว้บนโต๊ะครูค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนไปทำเวรนะคะ
หลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วทุกคนก็ได้เวลาเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูมีนักเรียนใหม่ มาแนะนำให้รู้จักค่ะ ใหม่มาแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์เจ้าคาครับ ชื่อเล่นต้อมครับ
ครูจะมาจบแล้ววันนี้ครูจะมาแผนอ้าวนี่เที่ยงแล้วนี่นาเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า
พอพักเที่ยงเสร็จแล้ว จอห์นโคนันวีรภาพก็ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครเนี่ย
ดูคะแนนก่อนว่ามีกี่บาท
โอ้
โอ้ตั้งหนึ่งร้อยก่อน
เยอะจัง
เราเอากันเถอะดีไหม
เออ ไป
เฮ้ยเธอสามคนนั้นแอบเอากระเป๋าตังค์ครูไป
เราไปบอกครูกันเถอะ
ตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ย ครูคะกลุ่มของโคนันแอบเอากระเป๋าตังค์ครูไปค่ะ จริงเหรอ จริงค่ะงั้นไปเรียกสามคนนั้นมาหาครูเลยค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาเข้าเรียน
อ้าวนักเรียนใครเอากระเป๋าตังค์ครูไปคะ ไม่ยอมรับผิดใช่ไหมคะครูไปค้นแล้วนะ ครูคะไม่มีค่ะ อ้าว นี่กระเป๋าตังค์คุณนี่
ครูครับผมขอโทษ ผมจะ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกนะคะเรียนคะการขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ครับ ครับ
อย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ
ครับ
อ้าวหัวหน้าบอกฉันได้แล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอ
ขอบคุ
บคุณค่ะ
ณค่ะ คุณครู